อายุโก ภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
แต่นคร นะ แต่นครราชสีมาบ้านยางใหญ่
พลัง อากาสิเม ญาติเมตาสกาจะเมเปตานังทักขินังทัชชาปุเพกตมนุสรังนหิโรนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามัจฉายะเอวังติฉันติยาตโยอายัญจะโกจักขินาเทนาสังฆังหิสุปฏิทิตาเทกราตังหิตายาสถานโสอุปกาปฏิโสยาติธรรมโมจะอายังนิยาสิโตเปตานะปูชาจักตาอุรารังพลัญจะภิกขุธรรมโนปฏินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ มังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโส มังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสทิ
อภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
สองสาม ครับ
ครับเจ้าภาพนะครับจากโคราชนะครับ
หนึ่งสองสาม
บ้านยางใหญ่นะครับ คุณอุกิจธงภักดีนะครับ คุณอภิชาติ
ครับ
โสภสิงห์นะครับ คุณอลักษณ์โคตรวีระนะครับ คุณปานี โสดสิงห์นะครับ เจ้าภาพศาลเจ้าตึง มีตึงนะครับ วันนี้งานสวดอภิธรรมนะครับ ของหลวงปู่นะครับ ศีลสขาหลวงปู่ประกาศวรธรรมหลวงปู่ ผลนะครับ วัด ใหม่อัมพรนะครับศิษยานุศิษย์นะครับ ก็มาร่วมกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีหลายท่านนะครับ มีคณะจากโคราชนะครับ วัดยางใหญ่นะครับ บ้านยางใหญ่นะครับ มาร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ ท่านที่ต้องการร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ ก็ติดต่อมาทางนั้นได้ผู้ใหญ่เบิร์ดกับผู้ใหญ่นบนะครับ ผมจะลงหมายเลขบัญชีไว้นะครับ ก็เป็นการไว้อาลัยหลวงปู่นะครับ จนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ปี 2564 นะครับ เราจะขอพระราชทานเพลิงศพนะครับ เราจะสวดอย่างนี้ทุกอาทิตย์นะครับ ก็ขอต้องขอบคุณคณะเจ้าภาพนะครับ ที่ร่วมเป็นเจ้าภาพให้กับองค์หลวงปู่